สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรยันติ ปัดเป่าอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม เรียกเงินแสน มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสสวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติจะฉามิให้ได้ผลโดยเร็ว เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรยันติ ปัดเป่าอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม เรียกเงินแสน มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสสวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติจะฉามิให้ได้ผลโดยเร็ว เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพยัคขาปรยันติ ปัดเป่าอุปสรรค พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม เรียกเงินแสน มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสา วิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสวาโหมคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติจะฉามิให้ได้ผลโดยเร็ว เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตาครั้งนี้จะช่วยเรียกสติของเราให้กลับมาทำให้จิตใจสงบเบาสบาย เปิดทางไหลเข้ามาของทรัพย์แบบรัวๆล้นเหลือจากทุกทิศทุกทางทำสิ่งใดก็สำเร็จดังอัศจรรย์ ส่งมอบความรักทางจิตวิญญาณและพลังจักรวาลส่งมอบความสุขให้หัวใจเบ่งบานสนับสนุนช่องได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 7302023995 หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ จงงดงามเสมอและเป็นตัวเองในแบบที่สุขอิสระจากภายในการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากการขยายใจตัวเราเอง ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบทุกสิ่งที่ฝันสำเร็จได้จริงด้วยพลังของใจและบรรลุเป้าหมายอย่างอัศจรรย์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk สวัสดีค่ะ